มานะคะพี่ตาจะสอยซิปให้ดูนิดหนึ่งนะ หลังจากเราเนาแบบละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องแบบ เราก็ควรจะแบบพลิกข้างในนะคะพลิกข้างในออกมาเพื่อสอยนะคะมันจะได้สอยง่ายขึ้นนะ อันนี้พี่ตาก็สอย ทดลองสอยมาสักหน่อยหนึ่งแล้วนะคะเห็นเส้นสอยไหมคะนะเวลาสอยกระเป๋าใบเนี้ยนะโดยเฉพาะใบเนี้ยเพราะว่าข้างนอกมันเป็นผ้าทอแล้วข้างในมันเป็นผ้าซับในชิดเลยนะเนี่ยมันชิดอย่างนี้นะคะถ้าเราสอยไม่ดีมันจะเห็นผ้าซับในแลบออกมานะเราต้องสอยให้ดีๆคือตรงนี้ยังไม่ได้สอย ตรงนี้ยังไม่ได้สอยตรงนี้สอยแล้วพี่ตาชอบสอยจากกึ่งกลางอย่างนี้นะดูนะคะพี่ตาชอบสอยจากกึ่งกลางไล่ฟืบมาอย่างนี้นะกัดได้แล้วก็มาขึ้นได้ใหม่ ฟืบลงมาอย่างนี้นะคะนะ ก็เนี่ยเวลาสอยก็พยายามแบบสอยช้าๆนะค่อยๆพลิกดูพลิกดูพลิกดูนะคะว่ามันละเอียดไหมนะคะแต่ถ้ามันหลุดจริงๆเดี๋ยวก็มาซ่อมได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ตาจะลองให้ดูว่าพี่ตาทำยังไงนะเวลาขึ้นพี่ตาก็มักจะขึ้นจากตรงกลางใช่ไหมฝั่งนี้ยังไม่ได้สอยนะคะ นะพี่ตาก็จะซ่อนปมด้ายก่อนนะคะ แล้วก็ทิ่มขึ้นมา ตามปกติซิปเนี่ยเราก็จะสอย เส้นบนแล้วก็เส้นล่างใช่ไหมเส้นบนเราก็จะสอยแถวๆเนี่ยมันจะมีแถวมันจะมีรอยหยักๆอยู่มันจะมีรอยให้สังเกตเห็นอยู่บนตัวซิปนะคะเราสอยไปตามเส้นนี้นะ ดูนะคะ ซ่อนปมด้ายไว้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ด้นถอยหลังค่ะด้นถอยหลัง เวลาเสียบเข็มลงนี่ก็พยายามสังเกตดูว่าเข็มอ่ะมันกินใยกินผ้าหรือเปล่านะคะเราพยายามควักเข็มให้กินใยกินผ้าหน่อย ซิปมันจะได้แน่นๆนะคะเนี่ยปากอย่างนี้นะคะแล้วเราก็พลิกมาดูซิว่ามันแบบโอเคไหมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมอย่างเงี้ยไม่โอเคเพราะว่ามันผ้าสีฟ้ามันแลบขึ้นมาใช่ไหม นะเราต้องปักให้มันพ้นผ้านะคะ ปักให้ซิปมันบังผ้าให้มิดนะคะเอาใหม่นะ คะ อย่างเงี้ยบังแล้วนะคะแล้วก็ควักขึ้นไม่ต้องกลัวเสียเวลานะคะพี่ตาบอกหลายหนแล้วว่าทำกระเป๋าระดับเนี้ย มันต้องทุ่มเททั้งกายและใจและเวลาทั้งหมดใน พูดน่ากลัวแล้วเวลาทั้งหมดในชีวิตมันถึงจะทำได้เห็นไหมอย่างเงี้ยปักไม่ผ่านนะเราก็ควักใหม่นะคะ เอาควักใหม่เอาให้มันโอเคให้มันผ่าน ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวนะคะ เห็นนะ เวลามันทำไปด้วยพูดไปด้วยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่เป็นไร เราก็ใจเย็นๆควักอย่างนี้ผ่านแล้วนะคะ เพื่อนอย่าคิดว่าว้ายทำยากจังเลยนะ เพื่อนต้องเข้าใจว่าเวลาพี่ตาทำแล้วถ่ายคลิปให้ดูอ่ะมันก็จะทำยากกว่า เวลาที่พี่ตานั่งทำคนเดียวเงียบๆนะคะ เพื่อนอย่ากลัว อย่าเข้าใจผิดว่ามันยากมากนะ มันแค่ยากเฉยๆ <laughs> มันแค่ยากเฉยๆ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอกนะคะควักแล้วก็พลิกดูนะ ถ้าผ่านแล้วเราค่อยเอานะคะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะทำงี้ไปเรื่อยๆ นะ อีกสัก 2-3 ครั้งก่อนนะ โอเคพลิกไปทีละฝีเข็มทีละฝีเข็มพลิกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียเวลาจะได้ขี้เกียจมันรอมาแก้มาซ่อมนะคะ นะกระเป๋าเราก็จะได้สวยงาม พลิกดูสิผ่านไหมนะ แต่ว่าเวลาสอยเนี่ยนะคะ ถ้าเราสอยมาถึงตรงนี้เราจะค่อยๆสอยไปจนจบเนี่ยมันไม่ถนัดนะคะ มันจะไม่ถนัดพี่ตาลองแล้วนะคะ เราต้องสอยมาถึงตรงนี้นะ มาถึงตรงนี้แล้วก็กัดด้ายซะนะคะ แล้วค่อยนะ แล้วค่อยพลิกกลับมานะคะ แล้วค่อยพลิกกลับมานะคะ จัดมุมนี้ดีๆนะ เอาซิปขึ้นไปนะคะ จัดมุมนี้ดีๆนะคะ ให้ได้ระดับให้ตรงเนี้ยมันกลางจริงๆนะคะนะแล้วก็จับตรงนี้ดีๆ แล้วค่อยๆสอยขึ้นไปสอยขึ้นไปสอยขึ้นไปให้ชนกับเส้นนี้นะคะ นะต้องทำอย่างนี้นะคะตอนนี้พี่ตาก็ สอยมาถึงมุมนี้แล้วนะคะ ถึงมุมเนี้ยนี่ละนะคะ ทีนี้จะสอยต่อใน เนี่ยมันสอยมา ทางนี้นะคะ พอ จะสอยต่อเนี่ยเริ่มสอยยากแล้วค่ะ เริ่มสอยยาก เริ่มจับผ้ายากนะ พี่ตาก็เลยกัดได้นะคะ กัดได้นะ แล้วก็ทีนี้ ก็พลิกกลับมาอย่างนี้นะ พลิกกลับมางี้ เพื่อสอยขึ้นไปให้เจอกันนะคะ มา พี่ตาจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ คลิปใส่ซิปก็จะกลายเป็น2ซิปเลยนะ เพราะว่ามันก็ยาว มันอัปโหลดไม่ได้ถ้าคลิปยาวๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ รักษาแนวเนี้ยให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ อย่าให้มันเบี้ยวไป อย่าให้มันเบี้ยวไปอย่างนี้นะคะ รักษาแนวให้มันอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอามือจับผ้า เอานิ้วชี้ เอานิ้วชี้ควักหาว่า ผ้าตรงไหนที่มันพอจะเสียบเข็มขึ้นได้นะคะ ก็เริ่มตรงนั้นนะคะ นะคะ เห็นไหม อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยพี่ตาจะเริ่มตรงแถวๆนี้นะคะ มา เสียบเข็มขึ้นนะคะ กล้องจับได้อยู่เนาะ ทีนี้ก็กระตุกปมก่อนนะคะ ตุกปมก่อน นี่นะคะมา จับเอานิ้วโป้ง กดไว้แน่นๆค่ะ เธออยากขยับนะเธอ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ตายแล้วเดี๋ยวต้องปล่อยชิ้นงานไปจับแว่นมาใส่ เดี๋ยวใจเย็นๆพี่ตาใจเย็นๆมา มาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ใจเย็นๆดีกว่าแก้ ช้าๆตรงนี้ตะกึ่งกลางเอาจับไว้ดีๆจับไว้ดีๆมา คนดี กระเป๋าใบนี้จะขายได้หรือเปล่ากลัวมันเบี้ยว จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะขายนะคะ แต่น้องเขาจองไว้เดี๋ยวต้องไปถามน้องเขาอีกทีว่า น้องอยากจะได้จริงหรือเปล่านะ ถ้าไม่อยากได้ไม่ต้องเกรงใจนะ เริ่มไม่อยากจะขายแล้วค่ะ นี่ค่ะ นอนไปเรื่อยๆเอ๊ะไม่ใช่สิสอยไปเรื่อยๆเวลาสอยก็ พลิกดูหน่อยนะคะ พลิกดูหน่อยเอาให้เนียบที่สุดนะเราไม่ได้หมายความว่าเราฝีมือเนียบสุดแต่ว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในแต่ละ จังหวะของชีวิตนะ เพราะทำไมต้องใช้คำว่าจังหวะของชีวิตเพราะแต่ละครั้งฝีมือเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราทำได้แค่นี้นะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเราก็จะทำเก่งขึ้นอีกเดือนหน้าเราก็จะทำได้เก่งขึ้นอันนี้พี่ตารับประกัน ฝีมือพี่ตาเมื่อ3 ปีก่อนกับเดี๋ยวนี้ คนละเรื่องนะคะคนละเรื่องคนละราวนะ นี่เห็นไหมมัวแต่โม้มากเห็นไหมเกือบพลาดเห็นไหม เห็นสีฟ้าแลบออกมาไหม ไม่เอาถอดเข็มออกเอาใหม่นะคะ มาเอาใหม่ พี่ตาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนทำงานผ้าทำไมเขานั่งทำกันหลายๆคนอ่ะทำไมเขาทำกันคุยกันทำกันคุยกัน เขาเก่งมากเขาทำได้ไงไม่รู้พี่ตาไม่นะพี่ตาไปทำแบบนั้นไม่ได้พี่ตาทำไปด้วยคุยไปด้วยไม่ได้ มันจะผิดทันทีนะ คุยก็คุยทำงานก็ทำงานนะคะอย่าทำพร้อมกัน สมองทำทีละอย่าง อย่างนี้เขาเรียกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทำไมคนอื่นทำได้ทำไมพี่ตาทำไม่ได้ นะคะอย่างนี้ มองไม่เห็นเดี๋ยวก่อน ปักขึ้นงี้นะพลิกดูนะคะคลิปนี้ยาวน่าดูเลย เดี๋ยว รันคลิปไปก่อนรันคลิปไปก่อนนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง จริงๆที่ตานะเวลาพี่ตาไป search หาคลิปต่างๆความรู้อะค่ะใน YouTube อะโอ้พี่ตาแบบไม่เห็นมีคลิปไหนที่เขาทำละเอียดละออเลยถ้ามีพี่ตาจะชอบมากเลยจะกดไลค์ให้เลยนะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลาพี่ตาได้ทำคลิปเองพี่ตาเลยทำซะละเอียด บางทีก็นึกก็เฮ้ยละเอียดเกินไปไหมวะ พูดเป็นพออีกแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ โอ้โห เนียบมาก ทีนี้เส้นสอยมันก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะฝีเข็มในการสอยอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าเรามัวแต่พลิกไปพลิกมาใช่ไหม สมาธิก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าต้องห่วงถ่ายคลิปไปด้วยใช่ไหม โอ้โห ภูมิใจในตัวเอง มานี่เห็นไหมเส้นชนกันแล้วนะแล้วก็กัดได้นะคะตอนกัดได้ก็ไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะปิดคลิปได้เลยเดี๋ยวนะมือยังไม่ว่าง เนี่ยถ้ามีอีกสักมือสองมือเจ๋งเลย นี่เห็นไหมฝั่งนี้เย็บเสร็จแล้วใช่ไหมนะทีนี้เรามาเย็บฝั่งนี้พอเย็บฝั่งนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเย็บจากนี้ลงมาถึงนี่นะกัดด้านแล้วจากนี้ขึ้นไปไม่ต้องนะอันนี้หมายถึงที่พูดนี่หมายถึงคนถนัดขวาแบบพี่ตานะ ถ้ามาฝั่งนี้ปุ๊บเราไล่นี่ได้เลยค่ะเราไล่จากนี้ได้เลยไล่จากข้างล่างฟื้ขึ้นไปทั้งหมดเลยมันก็จะถนัดเองเพราะว่าเราถนัดขวาแต่ถ้าคนถนัดซ้ายก็พลิกแพลงหาอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองนะแต่ถ้าถนัดขวาก็ทำแบบพี่ตาได้นะ ไล่ใหม่นะ เริ่ม ต้นจากนี่ไล่ฟื้ลงไปนี่กัดได้แล้วเริ่มจากนี่ไล่มาชนกันนะ เสร็จแล้วก็มาเริ่มฝั่งนี้เริ่มไล่จากฟืบนี่ขึ้นไปถึงนี่ได้เลยนะคะนี่ก็จบคลิปการใส่ซิปแล้วนะอ๋อเดี๋ยวต้องมาต่ออีกคลิปหนึ่งมาสอยข้างล่างนะคะค่ะมาค่ะสอยข้างล่างทำอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้นะ จิ้มลงนิดเดียวค่ะจิ้มลงให้ติดผ้านิดเดียวนะคะ จิ้มลงนี้นะคะ ปักเข็มลงบนใยนะคะควักใยขึ้นมานะ สอดเข็มขึ้นมาตรงริมผ้านะเห็นไหมตรงริมผ้านะดึงเข็มขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวผ้านิดเดียวค่ะเอาเข็มเกี่ยวผ้านิดเดียวอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ เกี่ยวแล้วก็ปักเข็มขึ้นเห็นไหมคะ นี่ค่ะเกี่ยวนิดเดียวปักเข็มขึ้นนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำนี้ไปเรื่อยๆเขาก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ไม่จำเป็นถึงขั้นจะต้องไปพับริมผ้าแล้วก็ สอยอย่างเงี้ยนะคะพี่ตาก็ว่าแบบนี้มันก็เรียบร้อยเกินไปแต่ว่าถ้าเพื่อนอยากทำแบบนี้ก็ทำนะคะแต่ว่าพี่ตาก็ชอบทำแบบนี้นะคะจบคลิปทำซิปแล้วนะคะ